สวัสดีครับนี่ก็แนะนำอีกรุ่นนะก็จะหมดแล้วครับก็ยังไงก็รีบนะครับเหลืออย่างละกระบอกนะครับกับก๊อก 18C นะฮะยิง auto ได้ก๊อก 19 ยิง auto ไม่ได้ราคาเดียวกันฮะบอกไปแล้วเพียงราคา 2,700 บาทแถมลูกพันนัด แก้ลายพราง1กระป๋องและเป้า10แผ่นพร้อมส่งนะครับ นี่ก็สนใจทักมานะครับนี่เราทำช่วยกันเลยเนาะมันจะได้ไม่นะนั่นฮะคือเอาไปด้วยกันเพราะราคาเดียวกันนะ ครับ เป็นพักพวกเดียวกันก็ไปด้วยกันนะ <laughs> ประมาณนี้ โอเคนะครับ นี่ก็เปิดมาเลยครับนี่ก๊อก 19ลูกค้าก็ถามหานะโอ้ใหม่ๆนะครับก๊อก 18C นี่ผมโชว์ละแกะละ โอเคเราก็ทดสอบไปเลยนะฮะ ก็สนใจทักมานะครับเพียงแค่ 2,700 ถูกมากนะฮะ ปืนค่ายเบลนี่ถูกแล้วก็คุ้มค่าด้วยนี่มีนี่ออกไปแล้วมีลูกสูบแถมให้นะครับผม นะฮะมีประกบด้วยถ้าเป็น gen นี่น่าจะ gen 4นะฮะ ครับผมอันนี้ก็เป็น gen 3อยู่นะฮะ ครับอันนี้ก็มีลูกสูบให้ มีไม้สะสมกล้องนะฮะให้ลูกสูบนะครับตัวนี้ โอเคนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงผมขอชั่งน้ำหนักก่อนดีกว่า เอาแข่งกันน้ำหนักเท่าไหร่ น้ำหนักอันนี้ก่อนอันดับแรก
18
18C น้ำหนักเท่าไหร่ นี่
780
โอเค เอานี้ ก๊อก19นี่จะสั้นกว่า
690
เห็นไหมฮะมันตามความยาวด้วย <laughs> โอเคนะครับตอนนี้ก็จะทำการทดสอบละอันนี้ก็ปรับขึ้นบนก่อนนะฮะเป็นยิงทีละขึ้นลำยิง semi นะฮะถ้าปรับลงมาเป็นยิง full auto นะฮะ นี่ฮะ เท่ แต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน เป็นซิลิโคนนะครับก็ซื้อได้นะครับซิลิโคนก็มีจำหน่ายนะฮะ นะครับผม ครับหมูรักษาหล่อลื่นด้วยผมว่าใช้ดีกว่านะฮะลูกค้าถามมาใช้น้ำมันหรือเปล่าอะไรก็ผมว่าใช้เป็นซิลิโคนน่าจะครอบจักรวาลก่อนนะฮะ อันนี้ของ W ต้องกดลงมานะครับถึงจะเปิดฝาเติมแก๊สได้นะครับผมวาล์วจ่ายครับประมาณนี้ นะฮะ ปากแม็กฉีดให้หมด คือบำรุงรักษาดีนะครับผมทำไมของใหม่ <laughs> นะครับโอเค ตอนนี้ก็ทำการเติมแก๊ส มีหลายขั้นตอนนะฮะ ก็เดี๋ยวนี้งานนี้ไม่ค่อยรั่วนะครับโอ้ ไม่มีการรั่วซึมนะฮะ โอเค กดไปเลยครับกดตรงๆนะฮะ อย่างนี้ไม่ได้นะฮะต้องเอากดลงนะฮะโอเคนะครับกดแล้วก็ค่อยๆดึงนะฮะว่ายางโอลิงนี่หลุดได้นะฮะ ถ้าหลุดหายก็ ต้องหาใส่ครับไม่มีอะไร ก็ปกติแน่ยิงพร้อมกันเลย มาด้วยกันนะฮะ ปุ๊บปุ๊บ ใส่ลูกกัน แล้วนะน้ำหนักละยิงความแรง ก็ ยิงไปนิดหน่อยแล้วกันนะฮะ ทดสอบ ครับให้ลูกค้าเห็นก็ ไม่มีอะไรฮะ ประมาณนี้ ปึ๊บ อันนี้ค่อยๆปล่อยนะฮะปล่อยแรงก็อาจจะดีดหรือแตกได้นะฮะ นะครับผม ก็ต้องใจเย็นๆหน่อยประมาณนี้ จะร้อนยังวัยรุ่นไม่ได้นะครับ โอ้โหก็วัยรุ่นเหลือน้อยครับประมาณนี้ <laughs> บนเลยไม่รู้ โอเคนี่ ปุ๊บ โอ้โหเสียงดังก๊อบแก๊บ เสียง โลหะมันตีทบ ไพเราะมากจับใจ ปุ๊บผมยิงก๊อก 18C ก่อนเพราะเอาด้านนี้ก่อนนะฮะ วัดความแรงด้วยถือเลยครับไม่แน่ไม่เหมือนปืนยาว ยาวถือยาก นี่ครับยิงไปที่ตรงนู้นนะที่ไม่มีคนนะฮะ ยิงทดสอบความแรงโอ้โห 316.8 นะฮะ ครับผม อันนี้ก็ขึ้นลำ
ก็คือ
ก๊อก 18C นี่ก๊อก 19 โอ้ 316.8 เท่ากันเลยครับสุดยอด ไม่ยอมกันเลยแล้วผมก็ยิงเลยนะฮะนี่คือยิง ทีละนัดนะครับผม โอ้โหเท่ไหมครับเนี่ยนั่งยิงเองก็ได้เท่นี่ นี่ โอ้โหเด้งกลับมาโอเคนะครับอันนี้ยิง full auto ได้นะครับปรับฮะลงมาข้างล่างยิง full auto โอ้โห สุดยอด เอาอีกทีซิ โอ้โหค้างสไลด์ ยิงแบบ โอ้โหสนใจทักนะครับ 2,700 บาทแล้วแต่จะชอบรุ่นไหนฮะยิง full auto ได้ยิง semi ก็คือยิงขึ้นลำหมดแม็กโอเคนะครับสนใจทักที่ร้านบีกันพะเยาข้อ 18C ข้อ 19 นะครับสนใจทักมานะครับ